What's up สวัสดี วันนี้มาพบกับ CinemaFV5 แอปที่จะทำให้สมาร์ทโฟนของคุณกลายเป็นแคมคอเดอร์ตัวย่อมๆ มีเพื่อนถามเข้ามาหลายคนนะครับว่าผมใช้โปรแกรมอะไรในการบันทึกวิดีโอ ผมบอกไปว่า FV5 ค้นหากันใน Play Store จริงๆ ก็จะเจออยู่ 2 ตัว คือ Camera FV5 กับ Cinema FV5 ตัวที่ถูกต้องคือ CinemaFV5 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโปรแกรมที่ใช้ในการถ่ายวีดีโอโดยสมาร์ทโฟน สามารถปรับแต่งแบบแมนนวลได้ น่าสนใจทีเดียว เรามาดูหน้าจอหลังจากการติดตั้งกัน เมื่อเสียบสายสัญญาณไมโครโฟนเข้ากับตัวเครื่องหน้าจอก็จะแสดงสัญลักษณ์รูปไมโครโฟนปรากฏขึ้น เพื่อให้เราได้ทราบว่ามีสัญญาณเสียงจากไมโครโฟนต่อเข้ามา ส่วนการตั้งค่าต่างๆ ก็สามารถทำได้โดยการสัมผัสเมนูบนหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิด Color Histogram หรือการเปิดปิดจุดตัด 9 ช่อง การปรับขนาด Viewfinder เมื่อเรากดปุ่มสัญลักษณ์รูปหูฟังบนหน้าจอ Signal Meter ก็จะปรากฏขึ้นเพื่อแสดงระดับสัญญาณเสียงจากไมโครโฟนให้เราได้เห็นนะครับ อีก 5 ฟังก์ชันเด็ดที่ขาดไม่ได้ เช่นการปรับ White Balance ซึ่งสามารถทำได้เหมือนกับกล้อง DSLR การตั้งค่าโฟกัสต่างๆ ไม่ว่าจะโฟกัสโดยการใช้นิ้วสัมผัสหรือ auto focus โฟกัสตามใบหน้า และ manual focus ในมือถือบางรุ่นที่ support และที่สำคัญยังมีโหมดการวัดแสงให้อีก 3 โหมด พร้อมกับการล็อกค่า การปรับตั้งค่า ISO และอีกหนึ่งฟังก์ชันการทำงานที่ค่อนข้างจะชอบมากพิเศษเลยก็คือว่าการปรับเพิ่มลดการชดเชยแสง ซึ่งทำได้เพียงแค่การสัมผัสหน้าจอบวกลบเท่านั้นเอง และนี่ก็เป็นเพียงน้ำจิ้มของเจ้าแอปพลิเคชัน CinemaFV5 เรายังสามารถเข้าไป setup ค่าต่างๆ ได้เพียงกดรูปฟันเฟือง และเข้าไปตั้งค่านะครับ มีฟังก์ชันหลายอย่างให้เราปรับเล่นกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ